โอ้ ไปแล้ว สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ พามาดูเกรเดอร์คันใหม่ ของจุดเส้นข้าไม้อีกหนึ่งคันนะครับ Caterpillar หนึ่งสี่ศูนย์ เอช คุณผู้ชม ตัวนี้เป็น เอ็ม จี สิบห้า นะครับ โอ้ ล้อโตนะครับ รุ่นล้อโต ขอบยี่สิบห้านะครับ ยางเบอร์ สิบเจ็ดจุดห้า ขอบ ยี่สิบห้า ล้อใหญ่เลย ก็อาจจะเป็นงานเบาๆของเขาไปนะครับ คุณผู้ชม อืม เกียรติเคลียร์ลิงพื้นที่ โอ้ ก็ เกรด ทำที่กับรถ โอ้ ฮิตาชิครับเดินมา อ่ะ ย้ายรถดำย้ายแมคโครออกก็วิ่งเกรดได้เลย แต่ว่าต้อง เอารถน้ำมาสเปรย์ดับฝุ่นหน่อยนะนี่ ค่อนข้างจะฝุ่น โอ้เอาแมคโครมาขุดออก อ๋อ พี เอช สิบ อ้าวมาลุยกันต่อครับ รถดำจอดรออะไรไม่รู้นะ มาลุยกันต่อกับเจ้า Caterpillar หนึ่งสี่ศูนย์ เอช ล้อโต เอ็ม จี สิบห้า รีบิวใหม่ คันนี้เป็นลายยาง แบบปกตินะครับแต่ว่าล้อโตมาก จริงๆก็ไม่ใช่ล้อยางลายปกตินะครับเป็นลายแบบว่าลูกผสมนะครับคล้ายๆกับยาง เอ ที นะครับ ล้อยางแบบปกติของรถเกรดนะครับจะอยู่ขอบยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยาง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับขอบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองไม่เกินนี้นะครับ แต่ถ้าพวกล้อโตเนี่ยจะขอบยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับ ขอบก็จะเป็นอ่าเบอร์ก็จะเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับเบอร์ยาง โอ้สับเกียร์ใส่เลยครับ โอ้มอเตอร์ไซค์ใครนั่นน่ะ โอ้ยไปจอดตรงนั้นเนาะมอเตอร์ไซค์ โอ้ ถ้าโดนแดดตอนเที่ยงตอนบ่ายโมงเนี่ยน่าจะสวยมากเลยนะสีเขาเนี่ย เจ้า เอ็ม จี สิบห้า ถือว่าเป็นงานแรกของเขานะครับ โอ้ยรถชนกันมันหรือเปล่า นู่น ใช่ไหม หรือไม่ใช่ ทำไมจอดขวางอยู่อย่างนั้น รถน่าจะชนกันนะครับ ลักษณะ รถน้ำแข็งกับรถบัส น่าจะใส่ตูดกันแล้วนั่น รถบัสน่าจะมาทางตรง แล้วก็รถน้ำแข็งอาจจะจอดส่งน้ำแข็งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า เหมือนจะสวยใส่ตูดกันไปแล้วนะครับ ใส่ตูดกันไปแล้ว เออ อันตรายครับ อันตราย พื้นที่ก่อสร้างก็ ระมัดระวังหน่อยนะครับ โอ้โห คุณผู้ชมเขาไม่ เขาไม่ได้ชน เขาไม่ได้ชน รถบัสน่าจะจอดซื้อน้ำแข็ง เอ้ย <laughs> เราก็ตกใจหมดนึกว่าชนกันครับ โอ้ สงสัยจะเสร็จละมั้งนี่ น่าจะเกรดปูไว้ก่อนเฉยๆนะครับ อ่ะ โอเค คุณผู้ชมครับ ก็จัดให้ชมคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ สำหรับเจ้า เอ็ม จี สิบห้า นะครับ เดี๋ยวมีโอกาส จะมาถ่ายให้ชม กันอีกนะครับ สำหรับ งานล้มกลองหรือว่า งานรื้อมิกอะไรของเขานะครับ แต่ว่าวันนี้เขาน่าจะหยุดงานจบงานแล้วครับ บรรยากาศ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็น นะครับ ก็เป็นรถที่ รีบิวใหม่นะครับ หรือว่า เป็นรถที่เอาไปทำสีใหม่นั่นแหละ ตัวนี้ก็ เป็นสไตล์ ล้อโต ยาง สิบเจ็ดจุดห้า ขอบ ยี่สิบห้า นะครับ แรงมาน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า Caterpillar Custom Product นี่ นี่นะครับ เบอร์ยาง เบอร์ยาง นี่ครับ เบอร์ยาง เจ็ดจุดห้า ขอบ ยี่สิบห้า มันเบอร์เท่ากันกับซานี่ ยี่สิบ ตันนะครับ โอ้ เบรกลมนะครับ เบรกลม ลมเต็ม ลมตัดครับ ก็จุดสังเกตนะครับ ถ้า หนึ่งร้อยสี่สิบ เอส ไปแต่งเป็น K มันบางทีมันดูไม่ออกนะครับ ต้องดูตูดเขา ถ้าตูด slope อย่างนี้นะครับ ก็คือรุ่น H นะครับ แต่ถ้าตูดตรงๆอย่างนี้ก็คือรุ่น K นะครับ โอเคคุณผู้ชมครับ เจอกันใหม่แล้วกันครับ ลาละครับ